พระพุทธองค์ท่านทรงสั่งสอนจริงแท้แน่ทุกขั้นตอนไม่เคลื่อนคลอนแน่นอนเที่ยงตรง ด้วยพระเมตตาพระปัญญาวิสุทธิสูงส่งพระโอวาทพุทธองค์ ดำรงคงอยู่ร่ำไป บุญบาปตราบจนนรกสวรรค์ ถึงชั้นพรหมและนิพพานไม่มีวันสิ้นการสูญหาย
เจริญพรญาติโยมสาธุชน คนใจบุญ ที่ได้เห็นคลิปนี้ก็นะ ขอความร่วมมือในการร่วมกันพิจารณาให้เห็นนะโยมนะ พิจารณาให้เห็นคุณค่าและความสำคัญจุดประสงค์ มีอยู่นะเพราะว่าเป็นวัด อยู่กลางหมู่บ้านนะจำเป็นที่ต้องสร้าง ศาสนสถานหรือเสนาสนะ ประเภทศาลาเนี่ยให้เป็นไปเป็นงานที่แข็งแรงและเข้มแข็ง แล้วก็ใช้งานได้มาตรฐาน ปัจจุบันนี้บ้านคนล้อมรอบนะที่จำเป็น วัดเนี่ยต้องมีกำแพงต้องมีประตูกำแพงหรือเสนาสนะกุฏิศาลาอะไรพวกนี้ต้องมิดชิดแข็งแรงมาตรฐานนะ แต่ว่าที่ศาลาเราสร้างใหม่เนี่ยเพราะว่าศาลาเก่า สร้างตั้งแต่พ.ศ. 2534หรือสร้างตั้งแต่พ.ศ. 2523นะถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดต้องขออภัย ตั้งแต่พ.ศ. 2523ศาลาหลังเก่านะที่รื้อไป รื้อไปก็มารื้อเอาช่วงพ.ศ. 2561 60 61เนี่ยรื้อศาลาหลังเก่าทิ้งไปเพราะมันผุมันพังแล้วก็เป็นศาลาเก่ามาก ทีนี้ก็เมื่อมาเริ่มคิดนะเมื่อรื้อเสร็จแล้วก็ต้องรีบสร้างเลยนะวางศิลาฤกษ์เสร็จแล้วก็รีบสร้าง วางแผนผังนะ ศาลาหลังใหม่เป็นปูนล้วนๆทั้งปูนทั้งเหล็ก ล้วนๆเลยทีนี้ก็ต้องใช้ทุนทรัพย์มากเลยทีเดียวญาติโยม เมื่อเราต้องตัดสินใจแล้วก็ต้องสร้างถ้าไม่ตัดสินใจมันก็ไม่ได้สร้างศาลาหลังเก่าก็ผุมากแล้วนะ ผุมากเพราะ การที่จะขึ้นไปนั่ง นะนั่งทำกิจอะไรต่างๆในศาลาหลังเก่าๆผุๆเนี่ย มันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะต้องไม่ปลอดภัยก็เลยมีความ ตัดสินใจกันนะทั้งเจ้าอาวาสทั้งคณะสงฆ์ทั้งญาติโยมชาวบ้านก็เลยเป็นมีความเห็นเป็นหนึ่งเดียวกันก็ตัดสินใจรื้อ หลังเก่า แล้วก็เริ่มวางแผนผังวางศิลาฤกษ์ที่จะสร้างหลังใหม่ ให้เป็นปูนล้วนๆนะก็ใช้งบมากนะตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยนะสร้างมาตั้งแต่ปีเริ่มลงมือสร้างตั้งแต่ปี 2561 61 62เนี่ยมาปัจจุบันเนี่ยก็พ.ศ. 67 แล้วนะ66 67 แล้ว ก็ยังได้แค่เนี้ยนะได้แค่เทพื้น เตรียมที่จะเทเสา ทั้งหมดก็36เสาเสา36ต้น แต่ก็มีเจ้าภาพจองไว้ตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่เริ่มวางแผนผังเลยล่ะ แต่เราเอาเงินส่วนที่นะเขาบริจาคเป็นเจ้าภาพเสาต้นละ 20,000 ส่วนเสาเอกนั้น 30,000 เราเอาเงินส่วนนั้นได้เกือบล้านนะก็เอาไป ลงงานประเภทแรกก่อนระดับเริ่มต้นก็คือขุดหลุมตอกเสาเข็ม พอตอกเสาเข็มแล้วก็ ลง footing วาง footing เทตอหม้อมาก็คือเอาเงินส่วนที่เจ้าภาพ เสา36ต้นเนี่ย รวมเสาพิเศษด้วยอีก2ต้นก็เป็น37 38ต้น ต้นละ 20,000 20,000 แล้วก็เอาเงินส่วนนั้นนะมา ลงมือสร้าง ขุดหลุมตอกเสาเข็ม วาง footing เทตอหม้อมาทีนี้พอเรา สร้างขึ้นมาถึงระดับพื้นเนี่ย เมื่อเราหาเงินมาแล้วเราก็ต้อง เทพื้นให้เสร็จ เสร็จแล้วเมื่อมีเจ้าภาพมาเทเสาหรือเราไปเซ็นของเข้ามาหรือยังไงก็แล้วแต่เอาของวัสดุการก่อสร้างมาสร้างก่อนก็แล้วแต่ แต่เราก็เมื่อสร้างเทเสาเสร็จแล้วเราก็ต้องจำเป็นต้องเอารายชื่อของเจ้าภาพเสาเนี่ยมาติดเสาไว้แต่ละต้นละต้นว่า มีใครบ้างเป็นเจ้าภาพเสาต้นนี้เสาเอกมีใครบ้างนะแล้วก็จะทำรายชื่อของเจ้าภาพเนี่ยมาติดเสาไว้ ส่วนเงินได้มาช่วงนี้ก็ถือว่า ทดแทนกัน เกี่ยวกับเงินที่ ก่อสร้างเริ่มต้นแต่ชั้นล่างขึ้นมาคือ footing ตอหม้อเนี่ยขึ้นมา เทคานคอดินแล้วก็มาจนกระทั่งถึงพื้นนี่กำลังเทเห็นอยู่เนี่ยเทพื้น พอถือพื้นที่เสร็จแล้วก็จะได้เทเสาต่อไปตามที่ภาพงานที่ญาติโยมได้เห็นอยู่ขณะนี้ทางอาตมาภาพในฐานะในนามของเจ้าอาวาสจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ที่เห็นคลิปนี้ตามกำลังศรัทธานะโยมนะถ้าใครปรารถนาอยากจะร่วมบุญแล้วก็ บริจาคเข้ามาตามหมายเลขบัญชีนะธนาคารออมสินนี้นะก็ตามกำลังศรัทธา5 บาท 10 บาทคนละ5 บาทโอนเข้ามานะโอนเข้ามาแค่นี้ก็ได้แหละก็ได้บุญนะ5 บาท 10 บาท 20 บาท100 200สามารถโอนเข้ามาทำบุญได้ทั้งหมดตามหมายเลขบัญชีนี้นะโยมนะ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นการพูดจาปราศัยแจ้งจุดประสงค์และความสำคัญความจำเป็นให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังเพียงแค่นี้ก่อนนะอาตมาภาพเจ้าอาวาสวัดทะด้วงแล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลทะด้วงเป็นเจ้าอาวาสวัดทะด้วงจึงนะใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเล่าเชิญชวนแก่ท่านทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและเพื่อความเข้าใจในจุดประสงค์และเหตุผลความสำคัญความจำเป็นก็ได้ชี้แจงแสดงให้ฟังถึงประวัติความเป็นมาของการสร้างศาลาไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอเจริญพร
สร้างไป ต่ำแต่เกิดมา ถ้าเป็นไฉน มหา บุรุษ พระพุทธองค์เห็นจริงจึงได้ชี้ลงตรงกรรมจำแนกไว้ บาปบุญเก่าที่เราเคยก่อตั้งกับกันมารอนั่นแหละน้อใจอื่นไกล เหตุฉะนั้น ท่านจึงเน้น ให้ละเว้น บาปกรรมน้อยใหญ่ที่หากทำไป ก็เป็นเหมือนไฟเผาตัว สร้างกรรมดีนี่แหละนะบันดาลดล ถึงได้เกิดมาเป็นคนด้วยกุศลที่ก่อไว้ บ้างเรื่องอำนาจและวาสนา บ้างต้อยต่ำแต่เกิดมาถ้าเป็น ไฉน มหา บุรุษ พระพุทธองค์เห็นจริงจึงได้ชี้ลงตรงกรรมจำแนกไว้ บาปบุญเก่าที่เราเคยก่อตั้งกับกันมารอนั่นแหละน้อใช่อื่นไกล เหตุฉะนั้น ท่านจึงเน้น ให้ละเว้น บาปกรรมน้อยใหญ่ที่หากทำไป ก็เป็นเหมือนไฟเผาตัว
ฆ่ากิเลสให้ตายแล้วค่อยคุยกัน จะได้ สุขสันต์ทุกคืนวันไม่นอนผวา ยอมเจ็บปวดทนทุกข์เหลือคณากิเล สตัณหา พาให้น้ำตา ริน โลภโกรธหลงอย่าประสงค์เรียกร้อง ให้ ลำพอง คนสู้อย่างกูใจยิ่ง อย่าโลภมากขาดศีลธรรมกรรม ตก ให้ ทวิน ข้างไฟ ให้ ไว ฆ่ากัน ทำไมคนใจ บาปหนา ไม่รู้คุณค่า ของความ เป็นคน ฆ่ากิเลสเหตุร้ายใจร้อนรน อย่าฆ่าคน ก่อกรรมให้ช้ำใจ ฆ่ากิเลสให้ตายแล้วค่อยคุยกัน ลืมทุกข์โศกสันทุกคืนวันให้สดใส ขอให้สุข สมหวังและปลอดภัย สิ้นกิเล